ชวนคุณผู้ชมไปที่อุบลราชธานีกันหน่อยครับ ต้นเดือนที่ผ่านมากรมชลประทานได้มีการเปิดเผยผลการศึกษาถึงแนวทางการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งจังหวัดอุบลราชธานี โดยเขามีข้อเสนอในการสร้างคลองผันน้ำกว้างกว่า หนึ่งร้อย เมตรครับ ยาว เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เพื่อที่จะผันน้ำออกจากชุมชนและเขตเมืองสองฝั่งแม่น้ำมูล ก็คาดว่าน่าจะใช้งบประมาณมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งแม้ว่าจะเป็นโครงการใหญ่ขนาดนี้แต่ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาไม่ทราบถึงรายละเอียด คุณไพฑูรย์ธุรพันธ์ลงพื้นที่ไปฟังเสียงของชาวบ้านกันครับ
บริเวณปากน้ำลำห้วยกว้างที่ไหลลงสู่แม่น้ำมูล เป็นที่ตั้งของวัดผาสุกนาราม บ้านหนองเบน ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจากผลการศึกษาการสร้างคลองผันน้ำเลี่ยงเมือง กำหนดให้จุดนี้เป็นจุดปลายคลอง เพื่อระบายน้ำกลับลงสู่แม่น้ำมูล พระสงฆ์และชาวบ้านยอมรับว่าตกใจที่ได้รับรู้ข้อมูลจากทีมข่าวไทย พี บี เอส ว่าจะมีโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ เพราะที่ผ่านมาหน่วยงานราชการไม่เคยแจ้งรายละเอียด
อยากจะถามโยมพี่ของหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ ว่ามาให้ความร่วมมือหรือว่าให้คำชี้แนะแนวทางว่าโครงการนี้ อ่าเป็นโครงการของไผ อ่ามีผลกระทบมากน้อยเพียงใดกับประชาชน หรือว่าชาวบ้านของบ้าน อ่าหนองเบนนะครับ
แนวทางได้นะครับ แนวทางเราก็จะเอา
ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี
เขาทางบริษัทนะครับที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็จะเอากลุ่มที่เดือน
เปิดเผยว่าในขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสมโครงการคลองผันน้ำเลี่ยงเมือง
กุมภาจนถึงสิงหา เริ่มตัดยอดเลยนะที่จะลงมา
ที่ใช้งบประมาณกว่ายี่สิบ ล้านบาท ดำเนินการโดยบริษัทที่ปรึกษา มีข้อจำกัดในการจัดเวทีประชุมรับฟังความเห็น เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมทำให้การสื่อสารข้อมูลยังไม่ครอบคลุมประชาชนในทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้าง
คือจริงๆเอ่อเราจะเราจะใส่ไว้ในเว็บไซต์นะฮะของกรมของโครงการและก็ของกรมว่ามี มีมีรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าทางประชาชนสนใจก็เข้าไปดูแล้ว ในในนั้นอาจจะมีคอมเมนต์ให้ด้วยว่ามีมีคอมเมนต์อะไรและหรือมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เราก็จะเอาประมวลความคิดเห็นนี้เอาไปปรับปรุงหรือเอาไปใส่ในผลสำรวจและออกแบบนะครับ
ผลศึกษาแนวทางการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งจังหวัดอุบลราชธานี ที่เสนอโครงการสร้างคลองผันน้ำเลี่ยงเมืองกว้างกว่า หนึ่งร้อย เมตร ยาวกว่า เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เพื่อชักน้ำจากลำห้วยสองสายที่อยู่ด้านบนและด้านท้ายเขื่อนหัวนา เลี่ยงออกจากชุมชนและเขตเมืองสองฝั่งแม่น้ำมูล ซึ่งมีแก่งสะพือเป็นอุปสรรคการระบายน้ำช่วงฤดูน้ำหลาก โครงการนี้อยู่ในขั้นตอนการสรุปผลการศึกษาที่กำหนดให้แล้วเสร็จภายในปีนี้ จากนั้นกรมชลประทานจะเสนอของงบประมาณเพื่อทำโครงการศึกษาและออกแบบในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา ซึ่งหากมีการอนุมัติโครงการจึงจะเริ่มก่อสร้าง
ในการออกแบบเนี้ย จะต้องเอ่อมีการประชุมทำประชาวิจารณ์ในในเรื่องแนวคลองนะครับแน่นอนที่สุดก็คือ ต้องรับฟังความคิดเห็นการมีส่วนร่วมของราษฎรที่มีผลกระทบนะครับโดยจากนั้นน่ะเราถึงจะมาได้แนวพอได้แนวเนี่ย ก็จะมีการ เวนคืนหรือค่าชดเชยซึ่งถ้าถ้าราษฎรหรือประชาชนเนี่ยไม่ไม่เห็นด้วย อาจจะมาทางการปรับแนวคลองกันว่าจะอยู่ ออกไปทางใดนะครับที่มีผลกระทบน้อยที่สุดและเสียหายน้อยที่สุดครับ
โครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ใช้งบประมาณกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ผลการศึกษาพบว่าจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่เศรษฐกิจ ลดพื้นที่น้ำท่วมกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน ไร่ เพิ่มพื้นที่ชลประทานกว่า ห้าหมื่น ไร่ ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ไทย พี บี เอส รายงาน